ดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วที่ช่องแม่หมีกับมาม่า Family นะคะ นี้แม่หมีจะพามาเดินตลาดไอยราชั้น 2 นะคะ ที่ชั้น 2 มีร้านค้า ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านทำผม มากมายให้จับจ่ายเลยค่ะ วันนี้ไปร้านขนมกัน ที่นี่เป็นร้านขนมนำเข้าจากจีนนะคะ ส่วนใหญ่สินค้าเกือบทั้งหมดจะเป็นสินค้านำเข้านะคะ มีขนมเยอะแยะให้เลือกซื้อเลยค่ะ เด็กๆจะชอบมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพี่โมจินะคะ มาทีไรก็จะเลือกซื้อเยอะแยะเลย แถมราคาก็ถูกนะคะ ราคาถูกใช้ได้เลย ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาดูมาชมได้นะคะ อยู่ตลาดไอยราชั้น 2 คลอง 2 คลองหลวงนี่นะคะ เดี๋ยววันหลังแม่หมีจะพาไปทัวร์ใหม่นะว่าชั้น 2 มีอะไรบ้าง พอดีใกล้บ้าน <laughs> เด็กๆที่บ้านชอบมาก ที่นี่เขาให้เด็กๆเข้ามาด้วยนะ แต่ต้องมีรถเข็นนะคะ กันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแม่หมีด้วยนะคะ ที่ช่องแม่หมีกับมาม่า Family ค่ะ สวัสดีค่ะ